แต่ว่าก็ก็ก็ขอพูดอีกครั้งแล้วกันว่าเราว่าเราไม่เป็น เรายึดโยงประชาชนไม่เอารัฐประหารนะครับไม่เอาสองปอแน่นอน
เพื่อไทยก้าวไกลเพื่อไทย X ก้าวไกลไอ้สมการนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมฮะ
เกิดขึ้นได้อยู่แล้ว เกิดขึ้นได้อยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่ได้รังเกียจในฝ่ายที่เราจะเป็นประชาธิปไตยด้วยกัน เคยพูดไปหลายรอบนะว่าอย่างเรากับพรรคก้าวไกลเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน เราเป็นพรรคฝ่ายค้านมาด้วยกัน ทำงานด้วยกัน
ตัวแม่เลยก็บอกบอกว่าคุณเศรษฐาเลิกตอบได้แล้วคำถามนี้ เพราะว่าตอบตอบตอบชัดเจนมาแล้วผมก็บอกว่ารับทราบรับปฏิบัตินะครับแต่ว่าก็ก็ก็ขอพูดอีกครั้งแล้วกันว่าเราว่าเราไม่เป็น
<laughs>
เรายึดโยงประชาชนไม่เอารัฐประหารนะครับไม่เอาสองปอแน่นอน
คืออิงจะบอกว่าโอเค เราเราไม่จับมือแน่แหละที่เราย้ำไปนะคะ แต่ว่าถามว่าอ้าวแล้วอีกหน่อยเราจะจับมือกับใคร อันนี้ผลเลือกตั้งยังไม่ออก แต่เรามีเกณฑ์ของเราค่ะ เรามีเกณฑ์ของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว ว่าหนึ่งเนี่ยต้องเห็นด้วยกับนโยบายของเรา เพราะเราสัญญากับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ พร้อมมาผลักดันกับเราสองนายกมาจากพรรคเพื่อไทยแน่นอนนะคะ แล้วสามรัฐมนตรีกระทรวงที่สำคัญสำคัญเนี่ยก็คือมาจากของเราเช่นกัน อันนี้คือก็คือสามข้อหลักๆที่จะรับได้ไหม
อืม
<laughs> จะรับได้ไหมในการในการที่จะมาจับมือกับเรา มันต้องมี condition ที่ได้คุยกันนะคะ ถ้าเราได้เป็น
นี่โอ้โหพูดพูดพูดจาชัดฉาฉานเหมือนเป็นนายกรัฐมนตรีเลยนะครับเนี่ยโอ้โห
พรรคอันดับหนึ่งนะคะ แซวเก่งอ่ะพี่นิดาแซวเก่งอ่ะ
อืมเพื่อไทยก้าวไกลเพื่อไทย X ก้าวไกลไอ้สมการนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมฮะ
เกิดขึ้นได้อยู่แล้ว เกิดขึ้นได้อยู่แล้ว เพราะอะไร เพราะว่าเราไม่ได้รังเกียจในฝ่ายที่เราจะเป็นประชาธิปไตยด้วยกัน หรือใครก็ตามที่อย่างอย่างตัวเคยพูดไปหลายรอบนะว่าอย่างเรากับพรรคก้าวไกลเองไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะคะ ไม่ได้ปัญหาอะไรกัน เราเป็นพรรคฝ่ายค้านมาด้วยกันทำงานด้วยกัน แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องรอเสียงของประชาชนนะว่า พรรคเพื่อไทยได้ยังไงพรรคอื่นๆได้ยังไง
ทุกคนพูดถึงหนึ่งหนึ่งสองหมดเลยอ่ะวันเนี้ยทำไมทุกคนต้องถามถึงว่าจุดยืนหนึ่งหนึ่งสองกันทั้งนั้นเลยอ่ะวันเนี้ยจริงๆแล้วจุดยืนของหนึ่งหนึ่งสองมาตราหนึ่งหนึ่งสองของพรรคเพื่อไทยเป็นยังไงอ่ะน้องอิง
ถามอีกก่อนเนาะ
ค่ะ
คือพรรคเพื่อไทยเนี่ยแน่นอนนะคะ เราไม่ยกเลิก นะคะ เราไม่ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะคะ อันนี้ยืนยันนะคะ แต่ว่าเราเนี่ยต้องมาคุยกันที่บอกหลายทีคือเราต้องคุยกันในสภา เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน และก็เราต้องมีการ เอ่อ เราก็จะขอทันทีถ้าเราเป็นรัฐบาลเราจะขอความเมตตานะคะ จากจากศาลที่ เอ่อมีเอ่อมีน้องๆที่เข้าไปติดคุกอยู่หรืออะไรแบบนี้ค่ะ ให้ให้พิจารณาว่าว่าจะยังไงต่อ เราต้องกำหนดตัวบท เอ่อบทกฎหมายใครฟ้อง ใครเป็นคนเอ่อโทษของมันแม็กซิมัมอยู่ที่ตรงไหนเพราะว่าตอนนี้มันถูกดึงมาเป็นเกมการเมืองอันนี้คือสิ่งที่พรรคเพื่อไทยไม่ได้สนับสนุนเรื่องนี้นึกออกไหมคะคือเหมือนกับว่าถ้าเราดึงลงมาเล่นอย่างเงี้ยมันมันไม่ใช่มันต้องคิดเลยว่าคนที่ฟ้องได้สำนักพระราชวังไหมยังไงเราต้องมีคือคือบ้านเมืองเราเรามีกษัตริย์นะคะเราก็ต้องมีกฎหมายที่คุ้มครองท่านแต่ไม่ใช่ให้ประชาชนเอากฎหมายนี้มาใช้เป็นเกมการเมืองใครฟ้องอะไรตาสีตาสาฟ้องได้หมดมันก็ไม่ใช่เราต้องฟังเสียงของประชาชน นะคะ
อืม
ค่ะ
ฮะคุณเศรษฐาล่ะฮะ
พูดไปนิดนึงพูดพูดไปนิดนึงว่าว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลแล้วเรื่องแรกที่เราต้องดูก็เรื่องดูเรื่องการ ให้การประกันตัวนะครับเพื่อที่ทางน้องๆจะได้ จะได้จะได้ออกมาต่อสู้ได้อย่างได้อย่างเป็นธรรมนะครับตรงนี้แล้วก็แล้วก็อาจจะไม่เสียการเรียนด้วยนะครับตรงนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่ง
อืม
นะครับแต่ว่าคู่ขนานกันไปเนี่ยผมเรียนงี้ว่า คนรุ่นใหม่อาจจะมีความกังวลเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเยอะนะครับแต่ว่าคู่ขนานกันไปในพรรคเพื่อไทยเนี่ย เรามีนโยบายให้อยู่ดีกินดีนะครับสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมนะครับการเลือกเอ่อการการเลือก สิทธิในการที่จะประกอบอาชีพสมัครใจเกณฑ์ทหารเมื่อเปรียบเทียบกับบังคับเกณฑ์ทหารนะครับหรือว่าสมรสเท่าเทียม นะฮะสิทธิในการเลือกเพศสภาพเหล่านี้เนี่ยหรือว่าการเข้าถึงระบบการศึกษาได้การเข้าถึงแหล่งงานที่ถูกต้องเหมาะสมกับ วิชาที่เขาเรียนมาถ้าเกิดปัญหาเหล่านี้เนี่ยรวมถึงทั้งพรบอากาศสะอาดสอง พี เอ็ม สองจุดห้า ทั้งหลายเนี่ยถ้าเราสามารถ take care ปัญหาเหล่านี้ได้แล้วเนี่ย ผมเข้าใจว่าปัญหาเรื่องของหนึ่งสองอาจจะถูกลดทอนลงไปบ้างใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าเกิดยังไม่ยังไม่เป็นที่สบายใจก็เราก็มีพื้นที่ที่ปลอดภัยนะครับใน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 รัฐสภาที่ไม่ให้ตกถกกันอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย
อืม อืม
จารีตประเพณีไทยที่อยู่บนความสุภาพไม่ก้าวร้าวนะครับ